ขออนุญาตแนะนำตัวเด้อ
สวัสดีค่ะ
เออเมื่อกี้ทำไมครับ
ชื่อเมย์ค่ะ
ชื่อเมย์นะครับอายุเท่าไหร่ครับ
อายุสิบสามค่ะ
สิบสาม
เดี๋ยวนะ
สิบสามจริงป่ะเนี่ยโอเคครับตำแหน่งที่ที่ถนัดครับ
จริง เอ่อ ปีกแล้วก็กาดจ่ายค่ะ
โอเคปีกกาจ่ายสู้ๆนะครับเราไปแข่งด้วยกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่ตัวจี๊ดของเรา นี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะชื่อเมจิค่ะ
เมจินะครับนมเปรี้ยวนะนะ
นมบูด
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุสิบสี่ค่ะ
สิบสี่นะครับตำแหน่งที่เล่นอยู่ตำแหน่งที่ถนัดนะครับ
เล่นเซนเตอร์กับยืนข้างล่างค่ะ
โอเคชัดเจนมากเลยโอเคครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
อืมค่ะ
ชื่อสายค่ะ
ชื่อเกตชื่อสายนะครับอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบสามค่ะ
สิบสามเล่นตำแหน่งอะไรเอ่ย
หนูเล่นไอ
ตำแหน่งที่ถนัดอ่ะ
ปีกค่ะ
ปีกนะครับโอเค สู้ๆนะครับสู้ๆนะครับ สวัสดีครับถือไม้ด้วยครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนาน่าค่ะ
นาน่านะครับอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุสิบ สามค่ะ
ตำแหน่งที่เล่นครับเล่นตำแหน่งเล่นเล่นกลางจ่ายนะครับเป็นไงพร้อมไหมครับ
กาจ่ายค่ะ พร้อมค่ะพร้อม
เออพร้อมนะครับโอเค
พร้อมพร้อมก็ได้ค่ะ
สู้ๆเดี๋ยวเราไปแข่งกัน โอเคสวัสดีครับเอาถือไม้หน่อยครับสวัสดีครับชื่ออะไรเอ่ย
สวัสดีค่ะ ชื่อแพรวาค่ะ
ชื่ออะไรนะ
แพรวาค่ะ
แพรวาอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบสามค่ะ
โอ้โหอ่อนสุดนะ อ่อนสุด อายุน้อยสุดตำแหน่งที่ที่ถนัดที่ชอบนะครับ
กาดค่ะ
ตำแหน่งการนะครับโอเคสู้ๆนี่ตัวเล็กที่สุด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครั้งอีก
สวัสดีค่ะ
คนสุดท้ายแล้วใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเนยค่ะ
ชื่อเนยครับอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบสี่ค่ะ
สิบสี่ ขออีกนิดขออีกนิด <laughs> ตำแหน่งที่ถนัดนะครับตำแหน่งที่เล่น
ได้ค่ะ เล่นเซนเตอร์ค่ะ
เซนเตอร์นะครับโอเคพร้อมไหมครับ
ค่ะ พร้อมค่ะ
โอเคไปลุยกันครับ
เอ
โอเคสาวๆทีมหนุมานนะสวัสดีครับอ่ะสุดท้ายนี่นะครับทีมหนุมานนะครับเตรียมตัว
สวัสดีค่ะ
ซ้อมอยู่
ตามผมด้วย
สวัสดีครับโค้ชสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าโค้ชโค้ชชื่ออะไรครับ
โค้ชพีทครับ
โค้ชพีทนะ
หนุมานดรีมทีมครับ
โอเคครับ เด็กๆหัวเราะใหญ่แซวโค้ชนะครับเซฟโค้ชสำหรับความพร้อมหน่อยครับเออรายการนี้ที่จะไปแข่ง
เด็กๆชอบ อ๋อ ตอนนี้นะครับ พร้อมมากแล้วครับ เราจะแข่งวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นี้นะครับ เป็นบาสสามคน
ที่ไหนครับ
ที่ศรีราชาครับ ยังไงก็ติดตาม
อ๋อ
ทีมเราด้วยนะครับ
อ๋อเป็นกำลังใจให้ทีมหนุมานด้วยนะครับโค้ชพีทจะพาไปร่วมการแข่งขันบาสสามสามนะครับ
สามสามครับ
โอเคเป็นกำลังใจครับใครใครอยู่แถวนั้นไปเชียร์ ทีมหนุมานด้วยนะครับครับโค้ชขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับ ครับ สวัสดีครับ
โอเค